ตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น มันก็คือตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นค่ะ
กินได้ด้วย
กินได้ด้วยซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น ลักษณะเด่น ตัวสั้นป้อม หางสั้นกุดเป็นเดือยหยักหยัก
ตัวสั้นๆป้อมๆสมชื่อเลยนะคะ ลองสังเกตดีๆ ลวดลายสีสันอาจจะแตกต่างจากแมลงปอตัวสั้นที่อื่นๆ ที่นี่เจอหอยเยอะแยะเลยค่ะ
วู้ฮู้ มันตายแล้วยังไง
ไม่ตาย
มันก็คือหอยค่ะ
หอยอะไร
หอย
สายลับของเราไม่เจอสัตว์เล็กน้ำจืดที่อ่างเก็บน้ำเลยนะคะ น้ำที่ไหลลงมาจากต้นน้ำจะพัดพาเอาใบไม้และตะกอนต่างๆลงมาด้วย ซึ่งจะมารวมกันแล้วก็ทับถมในอ่างเก็บน้ำเป็นเวลานานทำให้น้ำนิ่งเกิดตะกอนแล้วก็มีกลิ่นค่ะ สายลับวุ้นเส้นเจออะไรบ้างคะ
ก็มีกุ้ง มีหอย มีปูค่ะ แล้วก็มีแมลงอีกหลายชนิดเลยค่ะ
จริงๆน้ำมาจากเขื่อนนะ มาจากอ่างมันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรหรอก เรารู้ แต่ไอ้ตัวนี้เลยสายธรรมชาติได้ลงมาจากผาเทือกเขาบรรทัดเลย ที่ผาต้นน้ำนี่มันช่วยบำบัดเวลาลงมามันช่วยคลุมกลืนเขาเรียกช่วยชะล้าบางส่วน แต่ความสะอาดตรงนี้แหละมันเกิดเดี๋ยวดูดีอยู่ แต่ถ้าไม่มีสายนี้นะสายที่บ้านเนี่ย เรียบร้อย น้ำในเขื่อนจะใช้ไม่ได้เลย มันสาบมันเหม็นมันส่งกลิ่น น้ำคือเส้นเลือด ของมนุษย์ พูดง่ายๆว่าแต่ เหมือนน้ำนี่ มันเป็นตัวช่วยทุกเรื่องเขาเรียกทรัพยากรน้ำ ถ้าขาดน้ำ ภาคเกษตรก็ทำไม่ได้คนก็อยู่ไม่ได้ไม่ต้องห่วงหรอก ตรงนี้สำคัญมากทีนี้เราทำอย่างไรต่อไปในอนาคตไว้ว่าคนรุ่นหลังหรือหน่วยงานพี่น้องประชาชนแต่ละชุมชนมันต้องช่วยกันดูแลรักษาป่า ต้องรักษาป่าและเพื่อที่จะให้มันเกิดน้ำ